นวนิยายเสียงเรื่อง น้ำตาดวงดาว ประพันธ์โดย เพชรดาเฟื่องอักษร บทที่ สี่สิบสาม ช่างเขาเถอะน่า อภิสราทำหน้ายุ่ง เมื่อกลับมาบ้านแล้วพบว่า ตะวันนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียว สอบถามก็ว่าไม่สบายใจเรื่องน้องสาว เขาจะไปอยู่กับใคร มันก็เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเราสักหน่อย เขาโตแล้ว บรรลุนิติภาวะแล้วด้วย ไม่ใช่เด็กสองสามขวบสักหน่อย ตะวันยังคงนั่งเหม่อลอยอยู่กับขวดเหล้าตรงหน้า หล่อนเลยได้แต่ส่ายหน้ากับตัวเอง เริ่มรู้สึกตัวว่าชักจะเบื่อสามีคนนี้ซะแล้ว เขาทำตัวน่าเบื่อหน่ายเสียจริง เออ เป็นม่ายเราก็ไม่ว่า ปัญหาเรื่องเมียเก่าไม่มีสำหรับเขา เพราะท่าทางจะตัดขาดกันได้ แต่มามีปัญหาเรื่องน้องสาว น่าโมโหไหมล่ะ ห่วงน้องสาว ราวกับห่วงเมียอย่างนั้นแหละ ตามใจ จะกินมากแค่ไหนก็กิน กินจนกว่าน้องสาวจะกลับเลยก็ยังได้นะ ฉันจะไปอาบน้ำอาบท่านอนละ ดึกมากแล้ว คุณไม่ห่วงงานที่วิทยาลัยบ้างเหรอ ห่วงแต่น้องสาวนั่นน่ะ เดี๋ยวผมก็พอแล้วล่ะ คุณไปเถอะ เสียงเขาเหนื่อยหน่าย ทั้งเมาทั้งเพลียไปหมดทั้งหัวใจ เขาสงสัยว่า นั่นใช่รักศักดิ์หรือเปล่า ถ้าใช่ เขาเป็นอะไรกับริสา แล้วกับน้องสาวเขา ยิ่งคิดสมองก็คล้ายจะระเบิดออกมา ที่สุดเขาก็ฟุบอยู่ตรงนั้น อภิสราเดินออกมาจากห้องน้ำ ในชุดผ้าเช็ดตัวผืนเดียว พอเห็นสามีฟุบคาโต๊ะอย่างนั้นก็ส่ายหน้า ก็เป็นซะอย่างเนี้ย เป็นมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะเนี่ย สงสัยเราต้องมีชู้ละมั้ง ในเมื่อมันเป็นไปซะอย่างนี้น่ะ น่าเบื่อจริงๆ หล่อนลากเขาเข้าห้องนอน เป็นอย่างนี้หลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ดวงดาวหนีออกจากบ้านไป ตะวันก็เป็นอย่างนี้ หล่อนว่าจะพูดเรื่องนี้กับเขาสักที เพราะหากอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีความสุข หล่อนแยกไปซะดีกว่า เขาจะได้เอาน้องสาวเขากลับคืนมาอยู่ด้วยกันอย่างเดิม หล่อนเองก็ใช่ว่าจะอยู่กับเขาสักเท่าไหร่ คนอย่างหล่อนนั้นไม่ใช่ว่าขาดผู้ชายแล้วจะต้องตายชีวาวายเมื่อไหร่กัน นี่ก็เรียงหน้ามาให้เลือกจนไม่หวาดไม่ไหวแล้ว ในที่สุดหล่อนก็พูดกับเขาในเช้าของวันนั้น ฉันจะแยกไปนะคุณ อะไรนะ ตะวันเกือบสำลักกาแฟ เมื่อได้ฟังอภิสราพูดออกมาหน้าตาเฉย ใครจะแยกไปไหน ฉันไงล่ะ หล่อนวางถ้วยกาแฟลงเบาๆ ในเมื่อคุณไม่สบายใจ ฉันก็จะไปจากที่นี่ คุณก็ไปตามหาน้องสาวคุณ เอาเขากลับมาอยู่ด้วย ตะวันอึ้งไป เขาไม่คิดว่าอภิสราจะเป็นคนอย่างนี้ จู่ๆหล่อนก็พูดออกมา ท่าทางที่จะบ่งบอกว่าเสียใจไม่มีเลยในผู้หญิงคนนี้ แสดงว่าหล่อนไม่แคร์เขาเลย หรือว่าคนอย่างเขาไม่มีความหมายกับใครเขาเสียแล้ว ฉันรู้ว่าคุณไม่สบายใจ เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันเหมือนเดิมดีไหม ฉันจะเดินไปตามทางของฉัน คุณก็เดินไปตามทางของคุณ เราไม่มีปัญหากันหรอก เข้าใจกันก่อนไป ทำไมต้องไปจากกันด้วยล่ะ ผมมีความผิดอะไร เขาถามออกไปเสียงแหบๆ หรือว่าคุณเบื่อผม หล่อนส่ายหน้า ฉันไม่เบื่อคุณเท่ากับที่คุณเบื่อตัวเองหรอก คุณเบื่อตัวเองมากใช่ไหม ถึงต้องมานั่งเข่นฆ่าตัวเองด้วยการกินเหล้าเกือบจะทุกวันอย่างนี้ ทั้งที่เรื่องยายดวงดาวนั่นมันเป็นเรื่องเล็กน้อย เออ คุณคิดถึงเรื่องเมียเก่านั่นซะยังจะดีกว่า แล้วฉันก็ว่ามันไม่ผิดปกติอีกด้วยนะ นี่คุณนั่งคิดเรื่องน้องสาว บ้าชะมัด ผมก็คิดทุกเรื่องนั่นแหละ แต่ที่คิดถึงน้องสาวนั่นมากหน่อย ก็เพราะเรามีกันแค่สองคนเท่านั้น วูบนั้นเขาคิดถึงเสียงผู้ชายคนนั้น คนที่เสียงเหมือนรักศักดิ์มาก วันนี้เขาต้องเลียบเคียงถามวัชเรศดูว่าที่บ้านนั้นมีใครบ้าง โธ่เอ้ย หล่อนหัวเราะออกมาอย่างขบขัน การที่คุณมีสองคนกับน้องสาว นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องติดอยู่กับน้องสาวคุณตลอดชีวิตนี่นา ฉันเองก็มีน้องชายคนเดียว พ่อแม่ก็ไม่มี เรายังไม่เห็นติดกันมากอย่างนี้เลย เขาไปเรียนต่อที่เชียงใหม่ ฉันก็ไม่เคยมานั่งน้ำตาไหลคิดถึงเขา เขาก็ไม่ไปนั่งกินเหล้าเพราะคิดถึงพี่สาว เราต่างเดินบนถนนชีวิตของเราอย่างมีความสุข ไม่มีทางมานั่งเป็นทุกข์อย่างนี้หรอก ชีวิตมันเหี่ยวเฉาไร้ราคา คนเราจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะ เขาร้องออกมาอย่างหงุดหงิดเมื่อได้ฟังอย่างนั้น อภิสราพูดมากซะจริงเชียววันนี้ คุณจะเอาอย่างไรก็ตามใจเถอะนะ ตามใจ แล้วเขาก็ลุกไปจากตรงนั้น ท่าทางบอกว่าไม่พอใจอย่างมากทีเดียว มีอะไรเหรอครับพี่วัน วัชเรศเดินมาหยุดยืนที่หน้าโต๊ะของเขา เมื่อเสร็จสิ้นชั่วโมงสอนตอนบ่ายนั้น เห็นอาจารย์ศรีนวลว่าพี่อยากพบ นั่งสิคุณตู่ เขาผายมือไปทางเก้าอี้ใกล้ๆ ผมมีเรื่องจะถามนิดหน่อยเท่านั้นเอง เป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ครับ ตามสบายเลย ชายหนุ่มนั่งลงอย่างว่าง่าย มองหน้าฝ่ายตรงข้ามอย่างคลางแคลงใจเหมือนกันว่า จะถามเรื่องอะไรกันเล่า นานแล้วที่ตะวันไม่เสวนาอะไรกับเขาเลย แล้วจู่ๆวันนี้เขาก็ต้องมานั่งตรงนี้ ผมอยากถามถึงปูเป้ ตะวันเตรียมคำพูดไว้แล้วก่อนหน้าที่วัชเรศจะมา เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม วัชเรศมองหน้าผู้เกิดก่อนอย่างชั่งใจ ตะวันไม่เคยถามหาลูกกับเขาเลย ตั้งแต่อยากขาดจากริสาแล้ว วันนี้จู่ๆก็มาถาม มีอะไรหรือเปล่านะ ทำไมพี่ไม่โทรไปล่ะครับ เขาย้อนถามก่อนจะตอบ พี่เคยโทรไป เมื่อวานนี้ก็โทรไป ก็เด็กบอกว่าเขาไม่อยู่ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ อ๋อ เขาไปนอนที่บ้านคุณยายกัน ท่าทางวัชเรศบอกว่าสนิทสนมกับทางนั้นมากมาย คุณยายท่านไม่อยู่อีกหลายวันครับ กว่าจะกลับ พี่วันน่าจะโทรไปที่บ้านคุณยาย พี่ไม่กล้าหรอกนะ เผื่อเขาไม่อยากพูดกับพี่ อีกอย่างที่นั่นก็ไม่มีเพียงปูเป้นี่ มีญาติเขาด้วยใช่ไหมที่บ้านนั้น ญาติ เอ๊ะ ไม่มีใครนี่ นอกจาก แล้ววัชเรศก็ชะงักไป แล้วเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาอีก ตะวันขมวดคิ้ว ทำไมวัชเรศต้องมีท่าทีอย่างนี้ด้วย ใจเขาเกือบกระตุก เออ พี่ชายริสาเขานะครับ ที่สุดวัชเรศก็กล่าวออกมาตามความจริง แต่เรื่องจะบอกว่าพี่ชายของริสาคือใครนั้น ไม่มีทางที่วัชเรศจะบอกหรอก ปล่อยไปตามบุญตามกรรมของแม่คนดื้อรั้นอย่างดวงดาวนั่นดีกว่า นี่หล่อนก็หายหน้าไปจากที่นี่ เขาเองก็ไม่รู้ว่าไปไหนอย่างไร จะถามรักษานั้น เขาก็ไม่กล้าหรอก ก็ห่วงหล่อนเหมือนกันนั่นแหละ แต่มาคิดดูแล้วไม่มีประโยชน์หรอก และเขาก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า รักษาคงไม่ฆ่าแกงดวงดาวแน่ พี่ชายริสา คนที่ว่าอยู่เมืองนอกนั่นใช่ไหม ครับ เขากลับมาแล้ว นอกนั้นก็มีมีใครหรอกครับ มีแต่คนใช้สองคน พี่วันน่าจะโทรไปหาลูกที่นั่น แกก็บ่นถึงพี่นะครับ วัชเรศหันเหเรื่องไปเสียทันที ไม่อยากให้เขาซักไซในเรื่องนั้น และก็ได้ผล ตะวันตาวาว เมื่อได้ยินว่าลูกบ่นคิดถึง จริงเหรอ ครับ วัชเรศยืนยันทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักหน่อย เขากุเรื่องขึ้นมาเอง ปูเป้ไม่เคยแม้แต่จะถามถึงพ่อด้วยซ้ำ งั้นพี่โทรหาแกคืนนี้ ว่าแต่พี่ชายริสาดุไหม เมื่อวานพี่โทรไปน่ะ ใจหายเลยนะ มันเออ คือว่าเสียงเขาดุดุ ไม่หรอกครับไม่ดุ ใจดีมากเลย เขารักหลานเขามากทีเดียว พาหลานไปเที่ยวบ่อยๆ แค่นี้นะครับพี่ ผมต้องเตรียมการสอนอีก วัชเรศลุกขึ้นยืน เป็นการตัดบทแต่เพียงเท่านั้น ตะวันพยักหน้า เมื่อวัชเรศไปแล้ว เขาก็นั่งเหม่ออยู่นั่นเอง หายไปนานเชียวนะคะ ดวงดาวมองหน้าเขาอย่างน้อยใจ เมื่อเขาโผล่หน้าเข้ามาให้เห็นในวันนี้ หลังจากที่เขาหายหน้าไปถึงห้าวันเต็ม โดยไม่บอกกล่าวว่าไปไหน นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว กำลังคิดว่าจะย้ายไปซะจากที่นี่ เพราะคนเขาเริ่มนินทากันแล้ว อะไรจะขนาดนั้นเล่า รักศักดิ์หัวเราะออกมา ท่าทางไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลยกับอาการของดวงดาว ผมก็มีธุระนั่นแหละถึงไม่ได้มา นี่ พรุ่งนี้วันหยุดสองวันผม จะพาฉันเที่ยวไหนหรอคะ ดีเลย อยากไปที่นั่นอีกจัง พาฉันไปนะคะที่ระยองนั่นน่ะ เป็นการไถ่โทษที่หายไปหลายวันแล้ว ฉันจะไม่โกรธคุณหรอกหากว่าพาไป ท่าทางของหล่อนกระตือรือร้นเมื่อพูดออกมา หล่อนเดินมากอดคอเขา เมื่อเขานั่งลงบนเตียงนอน นะคะ เสียใจด้วยนะ พรุ่งนี้ผมจะพาหลานชายไปเที่ยวสวนสยาม แกบ่นอยากไปนานแล้ว ส่วนมะรืนนี้ต้องพาน้องสาวไปธุระอีกที่อยุธยา เขาบอกหน้าตาเฉย ขณะที่ดวงดาวนิ่งงันไป แต่เอาเถอะนะ คืนนี้จะอยู่ที่นี่จนถึงเช้าเลย เขาโอบกอดหล่อนอย่างเอาใจ ว่าแต่ตอนนี้ไปอาบน้ำอาบท่าไป ผมจะพาไปทานอะไรข้างนอก ไม่ต้องหรอกค่ะ หล่อนกล่าวออกมาเสียงเครือจัด น้อยใจเขาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ดูหรือ เอาหล่อนมาไว้ที่นี่ ที่สถานภาพของหล่อนเหมือนนางบำเรอเท่านั้น เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องการแต่งงานเลย ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ นึกอยากจะมา เขาก็มา อยากจะไปก็ไป สองเดือนแล้วที่หล่อนอยู่อย่างนี้ เงียบเหงาไม่มีเพื่อนที่ไหนเลย นอกจากห้องข้างเคียงที่สภาพคล้ายกับหล่อน นี่ผิดกันหน่อยตรงที่ว่า ฝ่ายนั้นเป็นเมียน้อยเขาอย่างถูกต้อง สามีไม่มา หล่อนก็ไม่ผิดปกติ เพราะรู้สภาพตัวเองดี แต่หล่อนนี่สิ ไม่ได้เป็นน้อย ไม่ได้เป็นหลวง แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ บางครั้งหล่อนว่าเขาเก็บหล่อนมาไว้อย่างนี้ เพื่อบำเรอเขาในยามที่ขัดสน แต่ก็ไม่น่าจะใช่เลย รักศักดิ์เป็นหนุ่มโสด และเขาไม่มีทีท่าว่าจะเป็นนักรักตัวฉกาจ ถึงกับต้องหาผู้หญิงมาเก็บไว้อย่างนี้ จนวันนี้หล่อนก็ไม่เข้าใจรักศักดิ์เลย ทำไมไม่ต้องล่ะ นี่แสนงอนหรือไง เปล่าหรอก เพียงแต่ว่าไม่อยากออกไปไหนเท่านั้น หล่อนเบี่ยงกายออกมา และเขาก็ไม่ตามมากอดอีก คงนอนแผ่ราบนเตียงนั่นอย่างสบายอารมณ์ วันนี้เหนื่อยจังเลย เลิกจากงานบ่าย ก็ไปรับน้องสาวที่บ้านคุณแม่ พาเขาไปส่งที่บ้าน ไปถึงก็ช่วยเขาจัดบ้านอีก เพราะไปอยู่ที่บ้านผมหลายวัน บ้านเขลอะเลย เจ้าหลานชายนั่นก็ให้ต่อเครื่องบินให้อีกเลยหนักหน่อย ดวงดาวเม้มปาก น้องสาวอีกแล้ว อะไรอะไรก็น้องสาว อยากรู้จักว่าหน้าตาเป็นอย่างไร พี่ชายถึงได้รักใคร่นักหนา ท่าทางจะรักกันมาก มากกว่าที่พี่ตะวันเคยรักหล่อนอีก นึกถึงพี่ชายแล้วก็ใจหาย เขาอยู่อย่างไรนะ คงสุขมากมาย เพราะมีเมียแบบนั้น ช่างเถอะ ช่างเขา แล้วดวงดาวก็สะบัดหน้าพรืด น่าจะอยู่กับเขานะคะ เขาน่าห่วงมาก น้องสาวคุณน่ะ หล่อนประชดออกมา อย่างหมดความอดทนต่อไป ไม่น่ามาหาฉันเลย เสียเวลาเปล่าๆ เขาน่าห่วงนะคุณดาว อ่อนแอมาก ผัวก็ดันมาทิ้งไปอีก ลูกก็ต้องกำพร้าพ่อ ผมถึงรักเขามากไงล่ะ เขาอ่อนแอ ไม่เข้มแข็งอย่างคุณนี่ คุณเก่งมาก งั้นก็กลับไปเลยค่ะ กลับไปเลย ไม่ต้องมาที่นี่อีกก็ได้นะ โธ่คุณดาว อะไรกัน แค่นี้ต้องโกรธด้วย ไม่เอานะ มานี่คนดี ผมขอโทษแล้วกันนะ เขาผวาไปหาหล่อน กอดหล่อนเอาไว้ ก่อนจะซุกหน้าไปที่ซอกคอขาวผ่องนั่นอย่างพิศวาส คราวนี้ไม่พูดถึงคนอื่นแล้วละนะ พูดถึงแต่เรื่องเราสองคนดีกว่า โธ่ ใครจะรู้ว่าอารมณ์ไม่ดีล่ะ เอาน่ะ ผมจะช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้น แล้วเราไปทานอาหารข้างนอกกันนะคนดี คนดี ดวงดาวเม้มปากแน่น พยายามที่จะไม่มีอารมณ์ร่วมไปกับเขาอย่างคนมีทิฐิ แต่ก็เป็นไปได้ครู่เดียวเท่านั้นเอง อารมณ์ก็หวั่นไหว พิษอะไรจะร้ายเท่าพิษรักเล่า คุณรัก พอเถอะค่ะ ไม่พอ ก็คิดถึงนะสิ นานแล้วที่ไม่ได้มาหา คิดถึงผมมากไหม คราวนี้จะพยายามมาหาบ่อยๆนะ อย่าแสนงอนอีกล่ะ ไม่น่ารักเลยรู้ไหม ดวงดาวใจสั่น พูดอะไรไม่ออกอีกเลย บทที่สี่สิบสี่ ร้านนี้เขาอร่อย ผมเคยพาน้องสาวมาทานเสมอ เขาบอกแก่หล่อนเมื่อต่างก็นั่งลงแล้ว คุณจะทานอะไรเต็มที่เลยนะ เขามองหล่อนด้วยแววตาที่เปล่งประกายปนประหลาด และดวงดาวก็หน้าร้อนจัด วันนี้รักศักดิ์ดูแปลกไป เขาทำราวกับว่าชนะเกมอะไรมาสักอย่างในวันนี้ ท่าทางเขาอารมณ์ดีจริง ตั้งแต่ออกจากที่พักนั่นมาแล้ว หรือว่าเขาสมใจที่หล่อนยอมเขาอีกอย่างง่ายดาย ทั้งๆที่หล่อนน่าจะทำอะไรไปมากกว่านั้น หลังจากที่เขาห่างหายไปนาน นานจนคิดว่าเขาทอดทิ้งหล่อนไปแล้ว เมื่อก่อนนี้น้องสาวผม เขาพามาก่อนน่ะ ผมจึงรู้ว่าอาหารที่นี่อร่อย ตอนหลังก็เลยพาน้องสาวมาทาน ก็แทนน้องเขยนั่นแหละ เพราะผมรู้ว่าเมื่อก่อนนี้ น้องสาวกับอดีตสามีเขานั้น ชอบพากันมาที่นี่มาก น้องสาวผม ยังตัดเขาไม่ขาดหรอก เพราะรักเขามาก บางทีนะคุณ ผมยังอิจฉาเจ้านั่นเลย ว่าทำไมมันมีดีอะไร น้องสาวผมถึงได้รักใคร่มันนักหนา อยากขาดกันไปตั้งนานแล้ว ก็ยังพร่ำถึงอยู่จนทุกวันนี้เลย ดวงดาวเม้มปาก หมั่นไส้เขานัก ที่พร่ำถึงแต่น้องสาว คุณดาวมีความเห็นว่ายังไงหืม เรื่องอะไรคะ หล่อนย้อนถามเขาสีหน้ามึนตึงเป็นอันมาก และชายหนุ่มก็รับรู้ถึงกิริยานั้น แต่เขาทำเป็นไม่สนใจ ก็เรื่องน้องสาวสุดที่รักของผมนี่ คุณว่าไง เออ อยากเห็นหน้าตาเขาไหมล่ะ ผมจะพาเขาไปหาให้รู้จัก เขาชะโงกหน้าเข้ามาถามจนใกล้ และดวงดาวก็เมินหน้า หลบไปอย่างไม่ชอบใจนัก ทั้งๆที่ไม่ชอบเขาตั้งหลายอย่างนั่นแหละ แต่เป็นเพราะอะไรไม่รู้ ดวงดาวจึงปฏิเสธเขาไม่ได้เลยสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่อยากรู้จักหรอกค่ะ หล่อนปฏิเสธทันที ทำไมล่ะ หืม เขาน่ารักนะ เป็นคนดีมากด้วย น้องสาวผมน่ะ ผมอยากให้รู้จักเขาจังเลย หวังว่าคงจะเข้ากันได้กับว่าที่พี่สะใภ้ แม้จะพูดออกมาขนาดนั้น แต่คนพูดกลับไม่มีทีท่าว่าตัวเองกำลังพูดเรื่องสลักสำคัญเลย นั่นทำให้ดวงดาวเศร้าใจขึ้นมาเงียบๆ แล้วหล่อนก็เลยหันไปสนใจรายการอาหารตรงหน้า หลบตาจากหน้าเขาอย่างเสียใจขึ้นมาบ้าง เขาเป็นอย่างไรหนอ ดูช่างไม่เหมือนรักศักดิ์คนเก่าเลย เขาคนเก่านั่นแสนจะรัก และเอาใจหล่อน อย่างคนที่มีความเอื้ออาทรต่อกันอย่างจริงใจ แต่เวลานี้รักศักดิ์คนนั้นหายไปไหน เขาหลงเหลือสิ่งที่ไม่ดีงามเหล่านี้ไว้ได้อย่างไรกันในร่างนี้ ร่างที่นั่งยิ้มอย่างสบายใจตรงหน้าก่อนนี่ เอาอะไรดีล่ะคุณดาว ต้องทานมากหน่อยนะวันนี้ เพราะเดี๋ยวเราคงต้องได้ออกกำลังกันมากกว่าเมื่อเย็นนี้แน่นอนเลย ผมฟิตมาหลายวันแล้ว ผิวแก้มของหล่อนร้อนเผา เขามีวาจาอย่างนี้ออกมาจากปากได้ด้วยหรือ นี่รักศักดิ์เป็นอะไรไปแล้ว คืนนี้ว่าจะไม่นอนเลยนะ ไหวหรือเปล่าคุณน่ะ หยุดพูดเถอะค่ะ ฉันคิดว่าคุณไม่น่าจะพูดแบบนี้กับฉันเลยนะคะ คุณเห็นฉันเป็นอะไรอ่ะ เป็นนางบำเรออย่างนั้นเหรอ อือหือ ใครเขาว่าล่ะ คิดมากไปเองแล้วคุณน่ะ เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะจ๊ะคุณ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาอยู่ด้วยกัน เรื่องอย่างนี้อ่ะ ทำไมจะพูดกันไม่ได้ ผมคิดว่าคุณชอบซะอีกแน่ ตาหล่อนเริ่มขวาง และเขาก็ทันได้เห็น เอาล่ะ เอาล่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ชอบก็ไม่พูด บางอย่าง เขาว่าพูดไป ก็ไม่สู้ทำเลยดีกว่านะ อ่ะ เอาแก้วมาเติมเบียร์อีกทีเถอะ เติมเรื่อยๆ เผื่อว่าจะทนฟังได้ เวลาที่ผมเผลอพูดออกมา หน้าตาเขาบ่งบอกว่า สดชื่นรื่นรมซะเหลือเกิน ที่ได้พูดตอแยหล่อนอย่างนั้น ดวงดาวนั่งเม้มปากสนิท ไม่กล่าวคำใดออกมาอีกเลย อ้าว เป็นใบ้ไปแล้วเหรอ เอ้า ไม่เป็นไร ใบ้ก็ไม่เป็นไร น่ารักดีออก ห้ามพูดนะ แล้วเขาก็หัวเราะออกมาหน้าทะเลน จนดวงดาวส่ายหน้ากับตัวเอง ดูเถอะ จนขนาดนี้แล้ว หล่อนก็ยังโกรธเขาไม่ลงเลย นี่มันกรรมอะไรของหล่อนนะ ที่มารักคนอย่างนี้ แต่เขาก็เป็นคนดีนี่ หล่อนว่าเขาเป็นคนดีที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติทุกประการ แต่ว่าวันนี้ ไอ้เจ้าทุกประการที่วาดไว้นั่น มันทำไมเหลืออยู่เท่านี้ก็ไม่รู้นะ นี่น้องสาวคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณมาหาฉัน ไม่รู้หรอก ไม่รู้ หล่อนมองหน้าเขา ดวงตาฉายแววเสียใจ น้อยใจ วูบหนึ่งก็เป็นปกติ แล้วหล่อนก็นิ่งเฉยไปอย่างนั้น ที่ผมไม่ให้เขารู้ เพราะกลัวเขาจะเสียใจน่ะ ไม่มีอะไรหรอก เขาเพิ่งสูญเสียสามีสุดที่รักเขาไปหยกๆ มีพี่ชายอยู่คนเดียว กลัวเขาไม่มีที่พึ่งที่ไหนแล้ว กลัวว่าจะเดินทางผิดๆที่มีหลายทาง ผมก็เลยทำตัวเป็นพี่ที่ดีของเขาเรื่อยมา คุณว่าดีไหม ดีในเรื่องไหนล่ะคะ ก็ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับผม เขาหัวเราะอีก หัวใจดูช่างจะรื่นรมสนักในยามนี้ แววตาเขาไม่ทุกข์ร้อนอย่างดวงดาว ใจเขาก็คงจะไม่เหมือนหล่อนอีกนั่นแหละ เขาไม่รู้ ไม่รู้ว่าหล่อนเป็นอย่างไร ทรมานแค่ไหน ในวันนี้กับชีวิตที่เดินมาผิดทางของตัวเอง ฉันคิดว่าดีค่ะ แต่สำหรับคุณนะคะ สำหรับฉันนั้นไม่ดีเลย ไม่ดีในทุกๆเรื่อง หรือคุณว่ายังไง คุณว่าชีวิตฉันนี้ดีไหม ดีขึ้นเร็วลง ไหน ลองพูดมาสิคะ หรือว่าไม่เคยสนใจอะไรเลยในตัวฉันนี่น่ะ คำพูดยาวๆของหล่อนนั้น บาดความรู้สึกของชายหนุ่มอยู่บ้าง นี่เขาใจร้ายหรือเปล่า กับผู้หญิงคนนี้ ไม่น่า ทีหล่อนล่ะ หล่อนทำร้ายน้องสาวเขานั่นล่ะ เพราะหล่อนแท้ๆ ครอบครัวที่อบอุ่น มีพ่อมีแม่นั่นจึงแตกแยก หลานเขาต้องเป็นเด็กมีปัญหา ปูเป้น่าสงสารมาก เพราะหล่อนนี่แหละ หล่อนคนนี้ คนที่หลานชายตัวเล็กของเขาตราหน้าว่า เป็นแม่มดร้าย หล่อนสมควรที่จะได้รับการตอบแทน แหม ถามอะไรยาวอย่างนี้ล่ะ นี่คุณดาว ผมไม่คิดว่าคนอย่างคุณเนี่ย จะเป็นคนจริงจังกับชีวิตเลยนะเนี่ย เอาจริงเหรองานนี้น่ะ คำพูดของเขานั้นเหมือนยียวน หน้าตาเขาก็ยังมีรอยยิ้มระบายไปทั่ว ดวงดาวใจหายน้อยๆ นี่เขาคิดเล่นๆกับหล่อนหรือนี่ เขาไม่ได้รักหล่อนหรอกหรือ ไม่เอานะ อย่าจริงจังกับมันนักเลยนะ เราคบกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะดีแล้ว ดูใจกันไปนานๆ อย่าง พอเลย อย่างที่รักศักดิ์คาดไม่ถึง ดวงดาวผุดลุกขึ้นในนาทีนั้น ท่าทางราวกับนางสิงร้าย ประกายตาวาวโรจน์เมื่อจ้องตาเขา เราแยกกันไปซะวันนี้เถอะนะ คุณดาว นี่เกิดอะไรขึ้นล่ะ เขามองสบตาหล่อนอย่างตกใจ และเมื่อเห็นดวงตาคู่นั้น ใจเขาก็วูบ เราต้องแยกกัน ตั้งแต่วันนี้เลย เสียงหล่อนเด็ดขาด จริงจัง และหล่อนก็คว้ากระเป๋ามาสะพาย รักศักดิ์ผวาดึงแขนหล่อนไว้ แต่หล่อนสะบัดหลุดอย่างรวดเร็ว คุณดาว ฉันจะเสียใจแค่นี้ และจะไม่มีวันเสียใจอีก สำหรับหัวใจของฉัน เดี๋ยวคุณดาว เรามาพูดกันก่อนนะ เขาลุกตามหล่อน แต่ก็ห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะอาหารนั่นกำลังทยอยมา เขาจะทิ้งโต๊ะไปไม่ได้ บริกรหลายคนก็มองอยู่ ดวงดาวไม่หันมาเลย หล่อนก้าวไปจากตรงนั้นอย่างมั่นใจนักหนา และเมื่อรักศักดิ์จัดการเรื่องอาหารเสร็จ ก็เดินตามออกมา เขาก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของดวงดาว ไม่อยู่หรอกค่ะ แม่บ้านที่ดูแลรักษาความสะอาดที่นั่นมองหน้าเขาเมื่อกล่าวออกมา ออกไปแล้วเมื่อครู่เอง มาถึงก็ออกไปเลย เขามายังไง กุญแจล่ะ ฝากไว้หรือเปล่า รักศักดิ์ไม่สบายใจนัก เมื่อมาถึงที่นี่ แล้วไม่พบว่าดวงดาวจะอยู่ เขาพยายามที่จะขับรถกลับมาที่นี่ตามหล่อนอย่างเร็วที่สุด แต่รถติดมากเหลือเกิน เพิ่งจะมาถึงที่นี่แหละ และก็ปรากฏว่าหล่อนไม่อยู่แล้ว ฝากค่ะ นางยื่นกุญแจให้เขาง่ายดาย เพราะรู้ดีว่าเข้ามาอย่างไร ร้องไห้ออกไปด้วย ท่าทางจะขวัญเสีย ไม่รู้ว่ามีเรื่องร้ายอะไร คุณตามไปดูหน่อยนะคะ แม่บ้านนั่นเดินจากไปแล้ว รักศักดิ์ยืนตะลึงไป ดวงดาวร้องไห้ ผู้หญิงอย่างนั้นร้องไห้ ใจเขาหายวูบ ทั้งๆที่เคยบอกตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วว่า เขาต้องการที่จะเห็นการร้องไห้ของผู้หญิงคนนี้ เขาจะสะใจมาก เมื่อผู้หญิงคนนี้ร้องไห้เพราะเขา นั่นหล่อนร้องแล้ว แต่ทำไมเขาไม่ดีใจเล่า หัวเราะสิ รักศักดิ์ หัวเราะให้สาแก่ใจไปเลย ชายหนุ่มก้าวเข้าไปในห้อง ข้าวของทุกอย่างยังอยู่อย่างเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง เขาสำรวจจนทั่ว ก็พบว่ามีเพียงกระเป๋าใบหนึ่งเท่านั้นที่หายไป กระเป๋าใบนั้น เขาเคยเห็นว่าหล่อนใส่ข้าวของของตัวเอาไว้ ก็เป็นพวกสมุดธนาคารวุฒิการศึกษา หล่อนไปไหนนะ แล้วจะกลับมาหรือเปล่า เขาถามตัวเอง เมื่อทรุดร่างนั่งที่เตียง ใจนึกถึงคำพูดและท่าทางของดวงดาวเมื่อครู่ใหญ่ที่ห้องอาหารนั่น ท่าทางหล่อนเสียใจมาก เขารู้ว่าดวงดาวรักเขา และก็คงเสียใจมาก เมื่อรับรู้ว่าเขาไม่มีเยื่อใยอะไรกับหล่อนเลย นอกจากเห็นว่าหล่อนเป็นแค่นางบำเรอเท่านั้น คำพูดของเขาคงจะบาดใจ บาดความรู้สึกหล่อนมากมายสินะ เขานึกถึงแววตาของหล่อนอีกแล้ว แววตาของหล่อนนั่นบ่งบอกว่าเจ็บปวดกับเรื่องที่เกิดกับตัวเองมาก ก็เพราะหล่อนรักเขานั่นแหละ เมื่อนึกถึงว่าหล่อนรักเขา ชายหนุ่มก็ยิ้มออกมาอย่างผู้ชนะ ในเมื่อหล่อนรักเขา ก็ไม่มีวันที่หล่อนจะไปจากเขาพ้น เดี๋ยวหล่อนจะต้องสมสารกลับมาแน่ เขาเอนกายลงบนที่นอนหนานุ่มนั่น รถสวาทที่ผ่านไปแล้วเมื่อตอนเย็นของวันนี้ ยังกรุ่นอยู่ในอารมณ์ไม่จางหาย ดวงดาว เธอจะไปไหนรอด เมื่อคืนไปนอนที่ไหนมาตารัก คุณหญิงรัตนามองท่าทางของลูกชายคนเดียวด้วยแววตาสงสัย เมื่อคืนนี้เขาหายไปทั้งคืนเลย กลับมาตอนเกือบแปดโมงเช้า ดูท่าทางเหมือนคนอดนอนมาทั้งคืนอย่างนั้นแหละ นอนบ้านเพื่อนครับ เขาเลี่ยงหลบสบตามารดา พยายามจะเดินไปที่ห้องส่วนตัวอย่างรวดเร็วที่สุด บ้านเพื่อน เพื่อนคนไหนของแกตารัก อย่ามาปวดแม่นะ ก็เมื่อคืนนี้แม่โทรไปเช็คมาทุกบ้านแล้วไม่มีนี่ เธอเดินมามองหน้าเขาด้วยแววตาพินิจพิเคราะห์ ก็เพื่อนใหม่ คุณแม่อย่ามาข้องใจผมนะ ผมจะรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานแล้ว เขาทำท่าทางหงุดหงิดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณหญิงถอยหลังหลีกทางเขา ก่อนจะมองตามไปอย่างไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมรักศักดิ์จึงเป็นไปได้อย่างนี้